เพราะดนตรีบรรเลง
ส่วนหนึ่งของชีวิตมา
<laughs> โคตรไม่ลงเลย
ต้องอยากเล่นดนตรีเพราะมีใจ
ใจรัก
มีแต่คนตบไอสัตว์ไม่มีคนร้อง
<laughs>
Be the smile
ส วัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับไส้กรอกแดงทอดยังไงให้กรอบ
นั่นดิทำไงให้กรอบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าทุกคนรู้คอมเมนต์นะครับ
แล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปคิดแผนต่อเราจะโกงไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีคอมเมนต์มาถามว่าถ่ายวันเดียวกับก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับเพราะว่า
บังเอิญ
ใช่ใช่ใช่
แต่งชุดเดียวกันอีกแล้ว
ผมชอบใส่
ชอบเรา
เอ้า
สีดำ
ชุดเดียวกันเหรอวะกูจำไม่ได้เนี่ย
ชอบสี จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
2 เดือนที่แล้วปะ
คิดว่าน่าจะชุดนี้
ชุดนี้ถ่ายช่วงธันวาแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ธันวาแล้วครับ <laughs> ออนพฤศจิไอ้สัตว์โอเคเริ่มแรกนะครับวัตถุดิบที่มีคือไส้กรอกแดงที่มีแป้งเยอะ
นี่คนรู้จักไส้กรอกแดงอยู่แล้ว
ๆใช่แล้วแกะออกมาจาก
ที่อื่นน่ะหมูผสมแป้งนะ
แต่ที่นี่
แป้งผสมหมู
เราจะทำทั้งหมด3วิธีเพื่อเทสว่าแบบไหนกรอบ
กรอบที่สุด
นั่นก็คือหม้ออบลมร้อน
ตึ้ง
ทอด
แบม
และ
ปล่อยให้ร้อนแล้วก็แข็งแล้วก็เป็นไส้กรอก วิธีนี้คือตากแดดวิธีที่3คืออะไรผมหยอกเล่นเมื่อกี้
<laughs> วิธีที่3ก็คือทอดเหมือนกันแต่ว่าเอาไปเขาเรียกว่าแช่น้ำส้ม
ซูวี
แช่น้ำส้มสายชูซูวีไม่มีชูวีเพราะไม่มีหม้อ
ไม่มี เครื่องซูวี
ไม่มีเครื่องซูวีนะ
อะไรนะทอดแล้วใส่น้ำส้มสายชู
ไม่เอาไปหมักน้ำส้มสายชูก่อนทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วค่อยเอาออกมาทอด
แปลว่าการทอดเนี่ยมี2วิธีใส่น้ำส้มสายชูกับไม่ใส่
ใช่
แล้วหม้ออีกหนึ่ง
ถูกต้องครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยว่าอันไหนมันจะ
กรอบที่สุด
กรอบกว่ากัน
ใช่ลองไปวัดเลยเดี๋ยวผมเอาปิ่นโต
เอาอะไร ดีมากเดี๋ยวผมเอาพระไป
ผมเอาสังฆทานไปด้วย
<laughs> ได้งั้นเดี๋ยวผมเอา
พระไม่ต้องเอาไปเขา
ทำไม
standby
โอ้ยใช้คำนี้ว่าเขา standby ผมจะเริ่มฉีกพลาสติก
ฉีกพลาสติกก่อนตอนนี้เราล้างมือแล้วแค่พูดก็มือสั่นแล้ว
โอเคเรียบร้อยทิ้งก่อนนะทิ้งทางนี้ทิ้งทางนี้โอเค
อ้าวกูทิ้งพื้นไปแล้ว
มาเสร็จแล้วครับตอนนี้เราแบ่ง
หลังจากที่ให้น้องๆแกะไป
ได้จากที่แกะกันไปนะครับโดยน้องๆนะครับเราก็จะเอาตะเกียบเสียบไส้กรอก
ทำไมไส้กรอกมันคดอย่างนั้นอ่ะ
ม
ฮะ
อากาศ
ันเป็นอากาศเพราะตอนมันอยู่ในตู้เย็นช่องแช่มันค่อนข้างจะสวยงาม
เหรอ บางอันตรงก็มีนะ
มี
บางอันต้องเบ้ไปทางซ้ายเลย
ทางซ้ายมี
เบ้ขวาคดขึ้นลงคดเคี้ยวเลย
ขวาคดมี
ไม่กล
มายากลปุ๊บคราวนี้ไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮึบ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 
ก็ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไรหนึ่ง
คืออะไร
นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ เพลงสวนสยาม
เฮ้ย ไอ้บอล
ทำไม
เฮ้ย
ยืมแป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำอะไร
ทำไม
ไอ้เฮียยุงบ้านกูเยอะเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ไปพ่นท่อหน่อย
อะไรยุง
โอเคเอาตะเกียบเสียบในไส้กรอกนะครับ
ไอ้มาก
ว่า
ไอ้เฮียแตกสักกลางเลย โอ้โห
กูทำถูกวะ
พี่ รู้ใช่ไหมว่าทำอะไรอ่ะ
มัน
โอ้ยรู้ว่าไซส์มึงเล่น
<laughs>
มึง ดึงทีละชิ้นเหรอ
แต่จานมันโคงเคง
แป๊บนะหาฐานมาให้อยู่มีไหมแบบ
แค่
เฮียเราใช้แบบ
กว่าจะเสร็จกว่าจะสำเร็จ
มาเดี๋ยวขอลองเลยมันอาจจะอยู่ที่ น้ำหนักมือหรือเปล่า
ตะเกียบนี้ก็เล็กอยู่นะได้โย
หั่นยังไงวะ
ใช้ไฟกลางมาทางอ่อนปึ๊กปึ๊กปึ๊กทอดอีกรอบ
เฮ้ยชินได้วะ
ลองเอาใส่อันนึงดิเป็นยังไง
ไม่อันนั้นอะอบลมร้อนรอบหนึ่งเราไปทอดสุดท้ายทุกอันผ่านกระบวนการการทอดหมดแต่แค่มีอันหนึ่งที่อบลมร้อนก่อนเราไปทอด
มีอันแรกที่ใช้น้ำมันไม่ร้อน
โอเค
อ๋อโอเค
แปลว่าที่เราพูดวิธีตอนแรกผิดนะ
ถูกแค่ขาดว่าการไปอบลมร้อนเนี่ยต้องเอามาทอดด้วย
ยังต้องไปอบรมที่ไหน
อบรมที่ไอ้นี่สวนขนส่ง
ไอ้นี่
ไอ้
สวน
คิดเนี่ย
นี่ไอ้นี่ไอ้
จตุจักร
ไอ้นี่ออกคิด
นี่แป้งพอๆกับเขาว่าฮะ ใช่ว่าอะไรนะ
เขามีอบรมแบบไปที่ตรงนั้นด้วยบางคนเขาสะดวกบางคนไม่เติมไอ้นี่นะ
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่
ไม่เติมไอ้เติม
แสดงว่าคิด
เดี๋ยวมันไม่นั่น
เดี๋ยวมันไม่นั่นนะ
ไอ้นั่นอีกแล้ว
เอาไกลๆมาดู
เทแบบสตรีทฟู้ดอินเดีย
เอาไส้กรอกใส่ก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้สตรีทฟู้ดอินเดียยังแต่ว่าการ
ไม่ใส่อันนี้แล้วก็ใส่ไส้กรอกพร้อมกันแล้วค่อยเปิดไฟ
เทสตรีทฟู้ดอินเดีย
คัดเลยเดี๋ยวประชุม ในช่องเทพลีลาไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
อีกมูดหนึ่งไอ้บ้าเอ้ยแล้วทำอะไรต่อ
ไม่รู้ละตันละจบเพียงเท่านี้ครับ EP นี้
อย่าเพิ่ งอันนั้น
เดี๋ยวจะทอดแบบเวอร์ชั่นที่น้ำมันยังไม่เดือด
โอเคได้เดี๋ยวผมบังให้
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเอาไส้กรอกมาให้หมดเลยขอบคุณครับพี่ไส้กรอกบ้างทุกอันเลยชินบ้างด่วน
โอ้ยบางพักหนึ่งเลย
ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะทุกคนอันนี้คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งผมจะอธิบายทุกคนฟังเอาตะเกียบเสียบไปในไส้กรอก นำไส้กรอกแดงมาบ้างเสร็จตั้งกระทะเทน้ำมันใส่ลงไปให้พอท่วมไส้กรอกแล้วเปิดเตาใช้ไฟกลางอ่อน ก็คือ ใส่ไส้กรอกลงไปตอนนี้น้ำมันยังไม่เดือดยังไม่ร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวทอดรอบแรกก่อนแล้วอีกรอบนึงค่อยใช้ไฟแรง ชินแม่งโชว์พละกำลังแขนที่ไปเล่น
สั่นเลยเฮีย
ฟิตเนสมา
ไม่ไหว
ตรงนี้
<laughs> มึงอย่าไปยิมนะอย่าไปฟิตเนสนะไอสัตว์ตอนน้องๆเดี๋ยวน้องยกใน15 เซตนะ ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยทั้งฟิตเนสท้อสัตว์เลยไอ้น้องเองบ้างดิ
เนี่ยมีสองเขียงแล้วเนี่ย
เองบ้างดิ
เขาเรียกว่าช่วยบ้าง
ไม่สะทกสถาน
โอ้แข็ง
ไม่ทำ
แข็งนิ่งชินอยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้
แบบ
ก็ไปซื้อไอเฮียเม้งตรงเซเว่น
เฮ้ย
ทำไมอะ เม้งพ่อมึงเหรอ
เลี้ยงพ่อมึงเลย
เราจะทำการเสียบไม้นะไส้กรอกเสียบไม้ที่เราบ้างไว้
เสียบบ้างไง
เสียบบ้างได้
มันบ้างหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ
บ้างหมดแล้วครับ
ก็เสียบทอดไม่เหรอ
เราไม่ต้องเสียบไม้เหรอ
เอ้ยพอประชุม
ประชุมคัด
ต้องใช้สตินะ
อ่ะ ลงมา
ลง
เราจะลงแบบว่าน้ำมันยังไม่ต้องร้อนนะครับ
เดี๋ยวมัน มี 3 วิธี
3วิธีซึ่งอันนี้คือวิธีแรก
วิธีแรกก่อนนะฮะ
วิธีแรกก็คือน้ำมันยังไม่ร้อนนี่เราก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปก่อนเลย
และเดี๋ยวเราจะเริ่มอุ่นน้ำมันทีเดียว
จังหวะนี้ต้องอธิบายด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นเห็นหรือว่าผู้ปกครองเห็นอาจจะด่าแน่ๆทำอะไรเนี่ยทอดเป็นหรือเปล่า
อาจ จะด่าเฮ้ยมันไม่ร้อนนะไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่ <laughs> โอ้ผู้ปกครอง
<laughs> เผื่อผู้ปกครองเดินมาบอกว่าไอ้เหี้ย
อะไร
อะไร
สะกิดกูทำไม
ก็จะให้มึงช่วย
อ๋อ
ผิดตอนไหนวะ
ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปให้พอท่วมเปิดเตาใช้ไฟกลางไปทางอ่อน
อ่ะ
9 ยอด
10-15 นาทีจนเริ่มสุกแล้วนำมาพักไว้
ตอนนี้เราก็ทอดประมาณ
ทนได้ปะว่าทนได้
นึงไม่ได้
ไฟกลางค่อนข้างอ่อนประมาณ
ลอง
10-15 นาทีรอจนสุกรอจนนี่
15 นาทีเหรอ
ถูกต้องครับ
มันลอยแล้วอ่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวกูทำน้ำจิ้มมักพอดมะขามดีกว่าวะ
เอ้ยทำเลยไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งอ่ะ
แบบใส่ถั่วที่อร่อยขนาดนั้นจำได้ไหมที่ใส่เนยใส่อะไรที่อร่อยที่กินกัน
ได้เลยเรารออยู่เรารออยู่เพราะฉะนั้นระหว่างที่เรารอวิธีแรก
ติดงอมแงมกัน ไม่มีเครื่อง
ไปซื้อ
เราจะเอาไปแช่น้ำส้มสายชูก่อนคือวิธีที่2อันหนุ่มแช่น้ำส้มสายชู
ใช่จัดการเวลาให้ดี
สวัสดีครับพบกับผมเติ้ล Street Magic
ครับ
วันนี้ผมจะมาสะกดจิตคนตามท้องทางเดินครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ เฮ้ย
สลบ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไม่รู้จักกันมาทุบอกอ่ะ
พบกับสมัคร Street Magic
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาโชว์ทำให้คนหลับนะครับผมไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเขาจะหลับภายใน1 2 3
อะไรอะไรอะไร อะไรครับ
ครับพี่ไม่มีอะไรครับ
อะไรครับเนี่ย
ว่าอะไรติด
มาตบคอผมทำไม
หลังพี่อะไรติดหลังผมจะไอ้นี่เฉยรังแค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลับแทนได้ไงเล่า
เฮียกูเผลอไปมอง
ไอ้คนนั้นต้องโดนสิ
เฮ้ยแป๊บนึงไงเล่นบ้างเล่นบ้าง
เลยครับผมเติ้ล
มึง
เล่นบ้าง
เดี๋ยว
เพราะผมเติ้ล
เรา
Street Magic
เออเยี่ยเนี่ยปล่อยแม่งเถอะ
ต้อง
งอป่ะ
น้ำส้มสายชู
งอป่ะ
จับดูแข็งไหม
ใครก็ว่าแข็งนะ
แข็งแข็ง
เล่น
เดี๋ยวก่อนดิ
ทำไม่ได้มันแข็ง
งงทำไม่ได้เฮียแข็งเกิน
ผมเติ้ล Street Magic
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วอันนี้ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่อกูได้แล้วแม่ง
ไอ้เฮีย Street Magic
เฮ้ย
ซ่อมล่วงเลย
ไอชินแม่งหัวเราะไอตัวที่ดื่มน้ำกิ๊กกะลิ่งของ
กระลุ่ม
Fantastic Beasts ไปอ่ะ
อันนี้เราจะไปแซมส้มเหมือนสู้เหรอ
อันนี้แซมส้มสายซู
กู วางนะ
วางเลย
วางก่อนนะ
เทคนิคไฟเบาแล้วไปแรง
อันนี้คือวิธีที่2ไอบอลทำอยู่คือวิธีที่1อันนี้แช่น้ำส้มสายชูชินน้ำส้มสายชูมา
ได้เลยครับได้เสมอผมพร้อมเสมอที่จะเอาน้ำส้มสายชูมากอกในวันนี้
แช่น้ำส้มสายชู10 นาที
เป็นกูจบตั้งแต่นี้เลยนะ
นะครับน้ำเปล่าครึ่งถ้วยผสมน้ำส้มสายชู5ช้อนโต๊ะอยู่นี่จ้ะ
อยู่ไหนน้ำส้มสายชูอ่ะ
ดูเสร็จได้
น้ำส้มสายชู5ช้อนโต๊ะน้ำเปล่าครึ่งถ้วย
เอาไป 1 2 3 4 5โอเคน้ำเปล่าครึ่งถ้วยอ้าวลั่น
1 2 3 4 5
เราจะเอาถ้วยไหนน้ำเปล่าครึ่งถ้วยถ้วยน้ำจิ้มหรือว่าถ้วยนี้
เทไปเท
ถ้วยเดาเลย
เทมันท่วมอ่ะ
เฮ้ยน้ำเปล่าแค่ครึ่งถ้วยนะ
พอ
ใส่อีก5แล้วเดี๋ยวกูใส่น้ำเปล่าลงไปอีก
มันชุ่มแล้ว
หอมหอมอันนั้นพักไว้วิธีที่1 พักไว้
พักไว้ขนาดไหนล่ะ3 ถึง 5
ใส่อีกใส่อีก
พักไว้35 นาที
อ๋อ นี่มันไม่ได้ฟังเขาจับเวลาไปยัง
35
คน จับเวลาก่อน
จับเวลายังเดี๋ยวจับแล้วเดี๋ยวจับ
คนทำไม
จับบอลจับให้หน่อย
เองเดี๋ยวจับเอง เดี๋ยวจับงั้นบอก
คนทำไม
ไม่
ด้วยกันบอกด้วยบอก
นะได้เลย อันนั้น10 นาทีมีน้องจับแล้วชิ้นต่อไปเราจะต้องอบลมร้อนอบลมร้อนเนี่ยใช้เวลา
แถวตรง ยืนตากแดดไปพวกมึง
อะไรนะครับ
แสบตาครับ
ยืนตากแดดเป็นพวกมึง
พูดชัดๆ
พูดเร็วก็
ทุกคน
ครับ
จะต้องฝึกผ่านการอบรมนี้ไม่ได้นี่คืออบรมร้อนครับ
ขอบคุณครับจบตับต่อเลย
สวัสดีครับ <laughs> มา
ต่อไปหม้ออบลมร้อนวิธีที่ 3คืออะไรอ่ะ
เสียบปลั๊กด้วย เฉย
อบลมร้อน200 องศา
ไฟที่200นะครับ3 นาที
เราต้องชุบอะไร
จับเวลา
ระหว่างรอน้ำมันตั้งไฟอ่อนครบ3 นาทีแล้วเอา
3 นาทีชินจับเวลา3 นาทีบอล
เคยกินไส้กรอกทอดจิ้มพริกเกลือกันปะ
อร่อยเหรอ
กูไม่เคย
มันก็ดูไม่น่าเข้ากันนะ
มันเหมือนหาอะไรจิ้มอ่ะ
เอามาลองไง
อันนี้ผมขอทดลองเพิ่มมาด้วย
ทำอะไรอ่ะ
โดยการที่อันเนี้ย
จบ กี่ทีนะ
ถ้าไม่ทอดซ้ำอีกอ่ะ
ไอเนี้ยไอนี้น้องมันคนจับเวลา
จะเป็นอย่างไร
มันจะเท่ากันไหม
ใช่ไหม
สัก3 ชิ้นพอ
อยู่แต่ของกูจับไอนี้
อันนี้นะครับจะลองแบบว่าไม่ทอดซ้ำ
ไอ้นี่อยู่ไหน
อะไร
ทิชชู่ใหญ่
อยู่ข้างหลัง
ไหนแอบตรงไหน
เนี่ยลองดูดิข้างหลังได้ปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ ไอ้เหี้ยไส้กรอก
อยู่นู้น โอเค
ซับเอาซับให้แห้งเอาทิชชู่ซับน้ำส้มสายชูให้แห้งเอานะซับ
อันนี้นะครับจะแบ่งจากที่ต้องทอดซ้ำเป็นแบบทอดครั้งเดียวลองดู
ถ้างั้นเดี๋ยวลองดู
อ่ะพร้อมยัง
ติวทำไมอ่ะ
มันง่วงอ่ะ
พร้อมยัง
มันง่วงอ่ะ
ไอ้บอลเร็วตรงนี้ ไวกิ้ง ตัวนี้ไวกิ้ง
เขี่ยไปเขี่ยไปเขี่ยไป
อ่ะทำไมอ่ะ
งงเหมือนกัน
ทำไมทอดซ้ำอ่ะ
งงเหมือนกัน
มึงไม่อ่านแล้ว
ง
ลีลาลีลาด
งเหมือนกัน พอไม่อ่านก็งงกันกู
นี่ฟังเนี่ยเพื่อนเขาทำเนี่ยเห็นไหมนะ
อ่ะ ก็ผิดอีก
เฮ้ยมันเหมือนไหม้ป่ะ
เฮ้ย แม่งเปลี่ยนสีว่ะ
มันเหมือนไหม้ป่ะ
ดีแล้วที่ออกมา3 อันสัตว์
เขาบอกให้ใช้ไฟแรง
เขาบอกว่าให้ทอดไฟแรงมากครับ แล้วห้ามหยุดคนห้ามหยุดคน
เอาขึ้นเลย เอาขึ้น
อย่าเพิ่งเอาขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้วิทยาศาสตร์อย่าห่วงแต่กินดิ
วิทยาศาสตร์นี่ตามนะ
เราคือทดลอง
แป๊บนึงไอ้เฮียเติ้ลเป็นไร งอนมึงละ
มึง
ไม่รู้มันงอนตอนไหน
นั่นอันนึงคือตอนเนี้ยมันจะง้อได้แหละแต่มึงงอนใครก่อน
ต้องหาก่อนหาตัวการก่อน
หาก่อน พักหนึ่งละ
กูไม่รู้
กุนเชียง
เดี๋ยวก่อน
อย่าพึ่ง
บอลเร็วบอลเร็วข้างในจะไหม้
แป๊บเฮ้ยแม่งกรอบนอกเว้ย
มันกรอบนอกข้างในสียังสวยเลย
แต่ข้างในแม่งเหมือนเดิมเว้ยข้างในแม่งเหมือนเดิม
ต่อไปเป็นไส้กรอกชุบ
น้ำส้มสายชูที่แช่ไว้ประมาณ 10 นาที
ใช่เหรอครับ อันนี้ไม่ใช่เหรออันนั้นผิดอันไอ้เหี้ยเกือบไป
อันนี้พี่
เอา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กูรู้อันนี้
อั นนี้ อันนี้โอ้โห
พอแห้ง
เฮ้ยในหม้อยังไม่มีใครออกมาเหรอ
โอ้โหตกใจแรงไปมันไม่ต้อง
ทุกคนไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
สูตรนี้กูว่าพังละ
มันก็เริ่มเป็น
แม่งรอนานเกิน
เฮ้ยตัวนี้ไฟเริ่มแรงไฟเริ่มแรง
อากาศเข้าละ
เฮ้ยผมว่าได้แล้ว
วิธีที่2เนี่ยพอแช่น้ำส้มสายชู
กินไม่ได้ทำไมไอบอลไม่ให้กิน
เสร็จปุ๊บเราเอามาซับน้ำแล้วก็มาทอดไฟกลางเริ่มพองแล้วเพิ่มเป็นไฟแรงโอเคตอนนี้ไฟแรงเกินไปรอก่อน
อ่านหน่อยสิ อัน อยากแดกกิ่งไม้มานานแล้ว
แห้งมาทอดขอไฟกลาง
เฮ้ย ปิดแก๊สตรงนั้นก่อน
ระวังระวัง
เดี๋ยวค่อยปิด
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยปิดเดี๋ยวค่อยกิน
ติดนิ้วไปแล้วหล่น
เหี้ยแค่นิดเดียว
เอากินใกล้ๆไหมเอสได้มามันแบบคัดหน่อยอ่ะ
Rush
คัด
อร่อยกว่าเยอะเชื่อกู
ใช่ก็จะดีแล้วที่ออกมา
อร่อยเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เอ้ย
มึงสาวมาตั้งหลายอันน่ะ
อะไรก็ชอบอันนู้นนี่
ไอ้ให้กลัวทดลอง
พวกนี้แม่งชอบแย่งของกินกัน
เนอะ
เดี๋ยวไปทอดใหม่ให้10 อันเลย
เออ
มันมีความเหมือนขนมกรอบๆ
ต่อไปนะครับแช่น้ำส้มสายชูแล้วมาทอด กูว่าอันนี้ก็ไม่น่าอร่อย
น้ำมันต้องร้อนหรือเปล่า
น้ำมันกลางๆน้ำมันกลาง
ร้อนแล้ว
น้ำมันกลางก็ช่วยดูให้มันกลางหน่อยนี่เราเรียกน้ำมันร้อนต้องไม่เหลียวดิไม่เห็นเสื้อมาดิ
นะครับสูตรที่2นะครับก็คือไส้กรอกนะครับเขาเรียกว่าเอาไปชุบน้ำส้มสายชูก่อนนะครับแล้วก็เอามาทอดนะฮะ
แต่เปรี้ยวไปแล้วไม่เหรอ
แช่แช่แช่
เอาไว้แช่นะครับ
เอาไปชุบ
แช่น้ำส้มสายชูนะครับประมาณ 5-10 นาที
เอาไปชุบ
<laughs> นี่แข็งด้วยเอาไปชุบ
ชุบ ทุกคนเอาไปชุบ
เอาไปแช่
เฮ้ย เหี้ย 3-1 แล้วดิ
สมัครเนี่ยถ้าเกิดไปเรียนสถาบันเกี่ยวกับการทำอาหารอ่ะมันจะกลายเป็นมี
ครับเป็นไง
basic แล้วมันจะเก่งเลยเนี่ยเขาบอกบ้าเขาบอกบ้า
บอกบ้า เด่นเลย โคตรเด่น
<laughs> เขาบอกว่า
แม่งเด่นเลยเหมือน
ทุกคนเงียบให้อ่ะ
กดมิวทุกคนแล้วเขา
เขาบอกบ้า ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราบ้า
คนเรามีสะดุดกันบ้าง
พี่สาระตั้มอ่ะบอกว่า
บอกว่าอะไร
มันมี Deep Sea Genetic อะไรสักอย่างปลาทะเลอ่ะที่โตในน้ำลึกน้ำลึกมากๆนะภายใน1 ปีอ่ะไซส์แม่งเท่าโต๊ะตัวเนี้ย
มันจะ
ตัวจะใหญ่ถูกต้อง
แล้วแบบเป็นอุตสาหกรรมอาหารที่แบบถ้าเขาจำลองน้ำลึกได้และเลี้ยงปลาในนั้นอ่ะ
ขึ้นมาได้นะ
จากปลา
ปลาหนึ่งตัวที่กินได้แค่2 คนอิ่มอ่ะ
ห
ก็จะกลายเป็น
รือปลาหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
แทรกแล้ว
ที่ใช้ ขอโทษ
พ่อขี้กูแสบ
หรือปลาหนึ่งตัวที่ใช้เวลาโตแบบเช่นแบบ10 โลถึงจะ1 ปีอ่ะ
อาจจะไวขึ้น
อาจจะไวขึ้นได้10 โลภายใน 2-3 เดือนอะไรอย่างงี้
2-3 เดือน
<laughs> ทำไมมางอนท่าเนี่ย
มึงมางอนให้มันเห็นด้วย
มันผิด ไอชินแอบอบ
โอเคติ้งแล้ว
ไอ้ที่แอบอบ
นี่เฮียจะได้คอนติเนีย
พร้อมไหมจ้าตอนนี้น้ำมันผมพร้อมมาก
พร้อมแล้วจ้า
ผมพร้อมเสมอผมพร้อมแต่บ้านละ
ใส่เลยนะ
ใส่เลย
ตอนนี้นะครับเราเปิดไฟกลางนะครับแล้วเราก็จะลงไปทอดจาก ที่การเอาออกจากอะไรนะหม้ออบ
หม้ออบลมร้อนอันนี้วิธีที่3
เลอะอะไรวะเนี่ยโว้ย
เรามาลองดูนะครับว่ามันจะกรอบ
หงุดหงิดด้วย
ที่สุดไหม
โอ้เลอะเยอะเลย
หงุดหงิดด้วย
อันที่สองกรอบไหมลองชิมให้หน่อยได้ไหมคะ
กรอบไม่มากแต่อร่อย
อ่ะ
กวงกวง
เดี๋ยวลองอันสองพร้อมกันมา
อันนี้กรอบแบบว่าข้างในแบบ
พร้อมกันพร้อมกัน มา
อ่ะพร้อมกัน อันที่แบบไอ้ที่นี่หายไปครึ่งอันละ
1 2 3
ผิดหวังทางคลิป คนดูผิดหวังทางคลิป
ฟังเน้นๆเลยเน้นๆเลยนะ
กรอบ
ฟังของพี่เติ้ลดู
นุ่ม นุ่มเลยเปิดฟังตอนนอนได้เลยอ่ะเทียบกับอันแรกนะครับ
น้ำจิ้มอยู่ไหน
ได้
ได้
กินแกะจิ้มหน่อย
เดี๋ยวดูอันแรก
โอ้แดกแท็กซี่แล้ว เคี้ยวระวังด้วยนะ
จะเอากรอบไปไหนวะ กูถามจริง มันอร่อยขึ้นเหรอ
ที่เราทิ้งไว้3 อันน่ะที่เราไม่ทอดอีกรอบนึงอ่ะอร่อยเท่านี้ไหมเหมือนกันไหม
โอ้ยบอล
เหมือนกัน
ถ้าเหมือนกันก็แปลว่าต้องใส่น้ำส้มก็ได้
ไม่ต้องทำ
เออ
research ทำเหี้ยอะไรหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงจะกลับไปทอดอีกเหรอ
ก็จะเผื่อคนก็แบบอยากทำตามไงอันนี้ไม่ต้องเปลือง
อ๋อ
ถ้าคนเขาอยากทำตามเขาไม่ดูช่องเรา
น้ำส้ม
กูพูดตรง อ่ะมึงเปิดมานะ
ไอ้เหี้ย
วิธีทอดไส้กรอก
ต้องแดกแม่งไอ้สัตว์
ให้กรอบ ไล่มา มึงเห็น thumbnail เราอะ ความชิบหายแปะชิบความชิบหายอะ
เฮ้ยเราบุฟเฟ่นะเว้ยช่องอาหารนะเว้ย ชื่อก็บุฟเฟ่นะเว้ย
มึงจะเทน้ำจิ้มน้ำเหี้ยสักสามด้วย
อ้าวก็ไม่บอกนี่ก็บอกให้เทน้ำจิ้มไงมึงก็บอกปริมาณดิว่า1 2 3ดิไอ้เหี้ย
แต่ละคนโอ้แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ทำอะไร
อุ้ยพอมีน้ำ
ไม่ถูกใจไม่ใครสักคนเลยว่ะ
ก็บอกว่า
อุ้ยน้ำจิ้ม
เฮ้ยไอ
เทลงพื้นด้วยเหรอ
หกนิดเดียว
หกอีกถ้าไม่มีกูมึงจะอยู่ยังไงวะชิน
โอ้ยกูอยู่ได้สบายเลย
จบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยงอนแล้วไอ้เห็น
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้โหไม่เป็นไรเหี้ยคำง้อมึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้กวงๆงี้นะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ถ้วยหมดแล้ว เอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มนี้หมดแล้ว
โอเค เฮ้ยไม่ได้ให้ทำตามเขาไอ้เหี้ยนี่ก็ปาร์ตี้ ไอ้เหี้ยวงการภาพยนตร์แม่งเตลิดแย่หมดโอเค
เหมือนหนังหมูกรอบเลยอะ
วิธี
วิธีที่3เสร็จแล้ววิธีที่ 1 2 3
ก็คือ วิธี3อธิบายก่อนเราเอาไปใส่หม้ออบลมร้อน3นาที
วิธีที่3คือไปอบลมร้อน
แล้วทอด 20 นาที
แล้วก็ทอดเป็นเวลา20นาทีนี่นานมากเลยนะ
ด้วยไฟอ่อน ใช่ครับผม
นานสัสๆเลยนะ
ใช้เวลาเดี๋ยวเรามา
นานอย่างเหี้ยเลย
เอา
ชิมวิธีสุดท้ายกัน
ก่อนจะชิมทุกคน1 2ครับ
เดี๋ยวเขาก็ตัดลงน้ำมีม
อันนี้ดูทรงกรอบมากเลยว่ะ
ชีกรอบ ร้อน
แป๊บนึงร้อนมือ
ร้อน
พร้อมยัง1 2 3
อันนี้กรอบและอร่อย
อันนี้กรอบหวานที่สองอีก
ไม่เหมือนอันแรกที่กรอบแล้วไม่
อืม
ใช่อันแรกคือ ไฟแรงมาหน่อย
ไม่อร่อย
อันนี้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหเอาให้คนดูแบบนี้เลยไหม
สับขาหลอกไปเหรอ
อร่อยมากกรอบแบบกรอบสุดๆโอ้ย
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยมึง
อืม เออ อร่อยอ่ะ
หน้าไม่ค่อยนี่หันพูดดีกว่า
มึงบีบดีๆกูก็งงบีบแบบไหนนะ
เอาพร้อมแล้ว1 2ครับ สรุปก็คือ3 อันอันที่3อร่อยสุดสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
อธิบายหน่อย
จะบอกว่าอันที่3เนี่ยก็ทำง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์คืออบลมร้อนแล้วค่อยไปทอด
อ๋อใช่
ใช่
เฮ้ยหรือว่าตากแดดช่วยป่าวะเอามาตากแดดก่อน
ไม่น่าจะ
ไม่ได้
เคยมีร้านหนึ่งเอามาตากแดด มดเต็มเลย
ไม่เกี่ยวกับกรอบเลย
มึงไม่ไปลองน้ำลองอะไรหน่อย
ถ้ามองเป็นความอร่อยนะผมให้อันที่3เลย
ครับ
ดูทรงความอร่อยแล้วแบบความฉ่ำความจุยซี่ได้หมดเลย แต่ถ้ามองเป็นความแบบศิลปะนะ ผมว่าอันแรกแม่งทำกิ่งไม้ได้เหมือนมาก
มีการแบบทีมองค์ทีมอาร์ตสามารถ
ถ้ามองแบบส่วนตัวนะ
มองส่วนตัว
ทำคายชินมาก พูดเยอะ
ตรงนี้รีวิวตรงไหน
ยอก
เป็นรีวิวชินโอเคครับสำหรับวันนี้ โอ้ยอย่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไร
ไม่ไหวแล้วอยาก
เมื่อกี้คืออะไร
ทุบหัว
อยาก ตีตูได้เหี้ยแต่ศอกซ้ำอ่ะ
นี่อะไรอะไร
ศอกซ้ำเลย
ไอ้
สำหรับวันนี้
หนึ่งเอานับหนึ่งสองสามเดี๋ยวทุกคนงอนพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อ้าวไม่ได้ไม่หรอ
โอเคไส้กรอกก็จริงๆมันก็กรอบ กรอบหมดแหละแต่ว่าแค่อันที่สามมัน
ไอ้นี่มันจุกเขียวอะ
กำลังกิน
ใบไม้ใช่
ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ที่ทดลองไส้กรอกทอดก็ได้รู้แล้ว
จริงปะเนี่ยนี่คือสรุปแล้วเหรอ
นะครับ
สรุปแล้ววิทยาศาสตร์น่ารู้
ใช่ครับ
คืออันไหน
คือ
เอาตัดอร่อยออกก่อนนะ
ตัดอร่อยออกก่อน
อะไรกรอบสุด
อันที่สามว่ะ
อันที่3
3
อันแรกออกเหนียวจริง
ต้องวัดตอนกินตอนแรกปะ
อันแรกออก
ใช่ตอนกินตอนแรกอันนี้กรอบสุดเอ้ยอันนี้กรอบสุดแล้วก็มาอันนี้แล้วค่อยอันที่สอง
ส่วนถ้าความอร่อย
ความอร่อยให้3กับ2
3 2
แล้วค่อยมาหนึ่ง
ค่อยมา1
ความสวยงาม
ความสวยงามให้
ให้สองก่อนชมพูอะป่ะ
2 ดูน่ากิน
2 ดูไม
แล้วก็ค่อย่
น่ากลัว
3 ดูไอ้นี่ไปหน่อยแล้วก็ 1
สาม แล้วค่อยหนึ่ง
1
1คือก้อนในนี่เลยก้อนกิ่งไม้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าความยากความลำบากในการทำ
ความลำบากในการทำเกินที่3
ให้สามก่อนเลยยากสุด
เพราะว่าต้องอบลมร้อนแล้วค่อยไปทอด
หลาย step
แล้วถ้าสองนี่
อันสาม
2
2นี่ก็ต้องแช่น้ำส้มสายชูแต่อันนี้ใส่ได้เลย
ชุบ หนึ่งนี่
ทอด2รอบ
ลวกๆได้เลย
ยิ่งวางบนทิชชู่นะครับท่านผู้ชมเหมือนขี้หมามากเลยนะครับ
ถ้าความสนุก
ความสนุกชอบอันที่1
พอสนุก หนึ่งมันมีเวลาไปเล่นอ่ะมันไปเล่นอะไรพักหนึ่งอ่ะ
อันนี้
หนึ่งสองสาม ไม่ใช่งอน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่เตรียมไม่อะไร
แต่ทุกๆอันนะ
ครับ
มึงจะทอดยังไงก็ตามแม่งเป็นไส้กรอกทุกอันเลย
สรุปดีสรุปดีมาก สรุปดีมากสรุปดีมาก
ขอบคุณมากเพื่อน
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ถ้าใครไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่ Subscribe เราจะ
รู้กันครับ
ไม่ใช่ชิน
오늘 정해 Leave leave 우리 사이 gamble gamble 시간 낭비하기 싫어 Please don't I'm wasting my time on you. 이제 정해.